แฟนของเราเนี่ยนอกใจเราไปนะครับแล้วอยู่ๆเขาก็กลับมาโบยความผิดให้กับเราว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายมีผู้ชายอื่น จะทำยังไงดีคะ คือจริงๆเรื่องนี้สิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดให้ถือว่าเป็นลมเป็นอากาศเป็นออกซิเจนอะไรก็ตามแต่ที่มันผ่านเข้ามาบนโลกใบนี้ คุณต้องตามเกมเขาให้ทันหนึ่งครับทุกคำพูดของเขา พยายามครับ gaslighting หรือพยายามทำให้คุณสงสัยในตัวเองครับ บวกกับเขาเนี่ยยัดเยียด ความผิดให้กับคุณ มันก็เป็นลูกไม้ตื้นๆของคนเจ้าชู้คนหนึ่งครับนะครับที่เขาพยายามยัดเยียดความผิดให้กับคุณครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดของเขาตรงนี้ไม่มีน้ำหนักอะไรเลยและขอความกรุณานะครับอย่าไปโต้แย้งครับให้คุณใช้วิธีการเงียบครับเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณเงียบอีกฝ่ายจะสงสัย ทำไมคุณไม่โต้แย้งเนี่ยหรือมันจะจริงทำไมคุณเปลี่ยนไปคุณไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ยฉันตัดสินใจผิดหรือเปล่าที่ทิ้งคุณไปทำไมไม่ทำตัวไร้ค่าเหมือนเดิมทำไมไม่ไล่ล่าเหมือนเดิมอีกฝ่ายเกิดข้อสงสัยครับในตัวเองครับ4ครับกลับมา วิเคราะห์ ปมชีวิตของอีกฝ่ายครับคือคนเราเนี่ยการเลือกคู่ชีวิต มันประกอบด้วย2ขา1ครับภาพลักษณ์กับ2ครับอารมณ์ครับเขาอวดคนได้ไหมสังคมเนี่ยอิจฉาเขาไหมสังคมเนี่ยให้การยอมรับเขาไหมอยู่กับคุณแล้วเนี่ยสงบไหมอยู่กับคุณแล้วอบอุ่นไหมอยู่กับคุณแล้วเนี่ยตอบสนองบนเตียงได้ไหมคนมันจะเลือก2ขานี้2ขานี้มันต้องมาพร้อมกันนะ5ครับจงใช้เทคนิคครับสั่งรักครับ คือการยิง trust ครับมันคือการทำให้สมองเกิดเอฟเฟกต์3อย่าง1ครับชอบครับ เชื่อครับและเชื่องครับและ6ครับ คุณกล้าตัดครับความสัมพันธ์ครับนะครับเรื่องนี้นะครับไปทบทวนนะครับอยู่ในคอร์สสั่งรักและคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ
วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ 7,590 บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้990 บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ LINE แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ